ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย
ค่ะ ขอบคุณพี่แจ๋วนะคะ ที่เป็นพี่และเพื่อนร่วมงาน ปรึกษาได้ทั้งงานและชีวิตส่วนตัวนะคะ การทำงานคอยช่วยเหลือกันตลอดอยู่ด้วยกันมา ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุข ต้องขอบคุณพี่แจ๋วนะคะ ต่อไปเนี้ยจากเกษียณต่อไปอ่ะให้พี่แจ๋วกลับมาหาเราบ้างนะคะ คิดถึงพี่แจ๋วเสมอ และต่อไปนี้บั้นปลายชีวิตพี่แจ๋วที่ตั้งไว้ว่าจะอยู่พรหมพิรามอยู่กับธรรมชาติ หลังจาก ได้ผลผลิตแล้วก็มาฝากน้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่แจ๋ว ขอบคุณจริงๆค่ะ
ในนามตัวแทนของฝ่ายการพยาบาลนะคะ ขอบอกกับพี่แจ๋วว่าอยากจะขอบคุณพี่แจ๋วนะคะ ในหลายปีที่ผ่านมาที่พี่แจ๋ว ช่วยเหลือดูแลพวกเรานะคะ แล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตลอดมานะคะ ก็ขอให้พี่แจ๋วนี่โชคดีนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ พวกเรา รักนะจุ๊บจุ๊บ
บัดดี้บัดดี้จะเกษียณอายุแล้ว ขอให้บัดดี้มีความสุขกับการที่จะไปทำงานใหม่ แล้วก็ขอให้บัดดี้ อย่าลืมแวะเวียนมาเยี่ยมพี่น้องหมวดเจ็ดด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยายขอบคุณมากนะสำหรับมิตรภาพดีๆ ที่เราคบกันมา ยี่สิบ กว่าปี ขอให้ยายมีความสุขมากๆ หนูจะไม่ลืม ต่อไปนี้จะไม่มีเพื่อนซื้อกาแฟให้กินอีกต่อไปแล้ว ยายดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่าเล่นเกมเยอะพักผ่อนเยอะๆ เหนื่อยมามากแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะป้ายุวเต จันเป็นตัวแทนของ เจ็ด เอ เจ็ด บี นะคะ พวกเราชาว เจ็ด เอ เจ็ด บี ขอขอบคุณป้ายุป้าเตมากๆนะคะ ในการร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรามาหลายปี ต่อจากนี้ขอให้ป้าเตป้ายุนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง และอย่าลืมพวกเราชาว เจ็ด เอ เจ็ด บี นะคะ รักนะคะ
ค่ะเหมียวนะคะขอเป็นตัวแทนนะคะน้องๆ ยู เอ็ม ในแผนกนะคะ จากจะขอขอบคุณพี่เอนะคะที่พี่เอเนี่ยคอยดูแลดูแลเราด้วยดีเสมอมาค่ะมอบทั้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้มนะคะและทั้งอำนวยความสะดวกนะคะให้พวกเราทุกอย่างเลยนะคะหลังจากนี้ไปนะคะพวกเหมียวแล้วก็แผนกนะคะขอให้พี่เอนะคะมีแต่ความสุขค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะสู้ๆนะคะ
จากน้องๆนะคะ พวกเราดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับพี่เอแล้วก็รู้สึกรักแล้วก็โชคดีมากๆค่ะ ที่ได้ร่วมงานกัน จากนี้ไปพวกเราจะคิดถึงพี่เอมากๆนะคะ รักนะ
I love you.
สวัสดีครับ ผมนายจักรวาลกุมภาเจ้าที่บริการนำส่งตัวแทน แผนกเคลื่อนย้ายผู้ป่วยครับ มาพูดความรู้สึกที่ได้ทำงานร่วมกับพี่น้องครับ เออขอบคุณพี่น้องครับ ที่พวกผมได้มีโอกาสทำงานร่วมกับพี่น้องครับ แล้วก็ขอ ให้พี่น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสพี่น้องแวะมาเที่ยวหาพวกผมบ้างนะครับ
สวัสดีครับ ผมสมัชชาครับคุยสุขจากแผนก Patient Record นะครับ ความประทับใจของผมกับพี่มนดบนะครับหรือที่เรารู้จักกันว่าพี่หมู พี่หมูผมเคารพรักเป็นเปรียบเสมือนคนในครอบครัวนะครับ เพราะว่า พี่หมูคอยตักเตือนเรื่องราวต่างๆ ทั้งดีและไม่ดี และ ทุกคนก็จะเคารพรักพี่หมูกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่หมู มีแต่ความสุขนะครับ ทั้งสุขภาพกายและจิตใจและขอให้พี่หมู โชคดีกับในวัยที่เกษียณครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่หมูหลังจากนี้ก็ขอให้พี่หมูนะมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ น้องๆคิดถึงพี่หมูตลอดนะครับ
จาก โอ พี ดี Med นะคะ พี่แดงเป็นทั้งพี่และเพื่อนที่ดีเสมอมา พี่แดงเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ ถึงตัวเราจากกัน แต่ยังคิดถึงกันเสมอ ขอให้พี่แดงสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง รักและกอดกอดค่ะ
เออเป็นตัวแทนของแผนกนะคะ ขอให้พี่แดงโชคดีแล้วก็มีความสุขตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันแล้วก็ดูแลน้องๆมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะรักนะคะ
อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด